อ่ะหลังจากที่เรานะคะได้พูดไปแล้วหลายคนอยากเห็นมากชุดแต่งงานร้อยล้านนะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยล้านของทายาทมาลีนนท์หรือว่าคุณตู่นั่นเองนะคะ
อืม
ได้เข้าพิธีวิวาห์เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นมงคลสมรสนะคะจัดเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่คนไปงานนี้แบบเยอะมากๆนะเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ต้องขออนุญาตแล้วอีเวนต์จัดได้เต็มที่เปิดมงเปิดแมสกันได้เต็มที่นะคะนี่คือชุดที่ประดับด้วยเพชรแท้
อืม ค่ะ
บางส่วนแต่เป็นมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โห
วันนั้นที่พี่เออธิบายไปบอกเป็นเกาะอกนะจะมีแบบ
อ่าไล่ลงมาจะเป็น
ไล่ลงมาถักเออ
ตรงปลายก็จะเป็น mermaid
ใช่ก็จะแบบปักด้วยมือนะเพราะว่าตัวเพชรเป็นรูปหัวใจ มันต้องใช้มือในการล็อกในการอะไรเพื่อให้แน่นเพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะหายไปกับไดไอหรือควันข้างล่าง
<laughs>
นะคะดูสิชื่นมื่นช่วงที่เปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินออกมาแล้วทุกคนแบบเจ้าหญิงมากเลยค่ะพี่ตู่คุณมาวิน
กรีดอ่ะ อืมสวยแบบตะโกนดังๆอ่ะ
สวย เนาะสวยอย่างนี้เลย
<laughs> สวยแบบตะโกนดังๆอ่ะ
เออทั้งฮอนี่คือแบบต้องมองที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจริงๆเจ้าหญิงเจ้าชายมากๆเลยนะคะฉลองวิวาหวานบรรยากาศสุดโรแมนติกอลังการชุดเจ้าสาวฝังเพชรหนึ่งร้อยล้านค่ะคุณตู่ปิยวดีควงเจ้าบ่าวมาวินทวีผลนะคะบรรยากาศงานเลี้ยงเนี่ยการฉลองมงคลสมรสของผู้จัดสาวคนเก่งคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์กับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อคุณมาวินทวีผลในวันนี้นะคะจัดที่ห้อง Resident โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพค่ะบอกเลยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ไปเพียบนะคะคนในวงการบันเทิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะไปร่วมแสดงความยินดีกันซึ่งแน่นอนแหละเปลยออกมาขนาดนี้ว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยเตรียมดูเลยพวกเธอฝังเพชรแท้ปักเพชรแท้มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเรียกว่างดงามแสงเพชรระยิบระยับฟาดสะดุดบาดตามากๆนะคะบอกว่าเป็นงานแต่งที่รวมคนในวงการบันเทิงมากที่สุดนะ
อืม จริง
หลายๆคนเนี่ยก็เลยบอกว่า นี่มีใครบ้างอ่ะคุณขนมจีนนะคะไปร่วมงานกันถ่ายรงถ่ายรูปมีจันจีนี่คลิปจันจีก็น่ารักนะก็คือแบบถ่ายแล้วก็แบบเซลฟี่อ่ะแต่ว่าถ่ายเป็นคลิปอะไรอย่างนี้นะคะอู้ดูซุ้มดอกไม้สิ
อืม
สูงเท่าแบบ ชั้นสามอ่ะ
<laughs> สวยงามอลังการจริงอ่ะก็สมกับ
เนาะตึกสามชั้น
สมกับคุณตู่จริงๆอ่ะอืม
อืมนะคะแล้วก็สมการรอคอยด้วยเพราะว่าคู่นี้ฝ่าฟันกับอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ ขอแต่งงานตั้งแต่สองปีที่แล้ว
ใช่ค่ะก็สวมแหวนมั่นอะไรจัดพิธีอะไรกันไปแต่ว่ามาเจอโควิดก็เลยต้องเลื่อนการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสแบบนี้
แล้วต้องมาสะดุด อืม เนาะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นพิธีแบบทางการอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เหมือนแบบเฉลิมฉลองเออปาร์ตี้เฉลิมฉลองกันอีกครั้งนะคะเป็นงานเย็นแบบนี้ให้ได้ดูกันนะคะทางรายการของเราก็แสดงความยินดีอีกครั้งคุณผู้ชมมาดูเพราะว่างานนี้น้องฉัดไง
ปาร์ตี้ อืม
น้องฉัดแต่งหน้าน้องฉัดดูแลแล้วก็น้องฉัดถ่ายคลิปมาฝากในช่วงที่แบบเดินออกมาในช่วงที่แบบแต่งหน้านิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณเอ่อ
อ๋อ อืม
ติ๊กต็อก จากช่องน้องฉัดด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากชื่นชมความสวยของคุณตู่เนาะ อุ้ยขนลุกอะพี่เอ
อื ม
เพชรที่ติดอยู่ คุณผู้ชมสังเกตนะ นั่นคือเพชรแท้นะคะดูนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เอาดูใกล้ๆ แบบนี้
สวยมาก
จึ้งมาก
สวยมาก สวยมากจริงๆ แล้วขับผิว ปกติผิวคุณตู่เขาขาวอยู่แล้ว
ผิวสวยมาก ตัวจริงคุณตั๋วบอกเลย
อันนี้นี่แบบ สะท้อนแสงอะ
คือหลอดไฟอ๋อ
เออจริงๆจริงๆออร่าจับนะคะ
จริงๆ คือผิวพรรณมันสวยเปล่งเปล่งประกายอ่ะอืมสวยมากจริง
อืมอืมเนาะ มีออร่านะคะอ่ะก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครอยากดูความน่ารักของคู่นี้เขาก็มี YouTube ด้วยนะ
อืม
เป็นช่องทำ YouTube พาไปกินพาไปเที่ยวต่างๆนะคะ โอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะดูแบบลุคคุณหนูคุณชายนะ แต่เวลากินของแซ่บนี่โอ้โห
โอ้โห เต็มที่เต็มเหนียว
แบบโจ๊ะโจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยกินได้อะ
ทำ ทำเอาเราเองก็แบบ
แสบ
อยากกินตาม
แสบท้องแทนด้วยนะ
<laughs> อืม
นะคะ พริกหลายๆเม็ดเนี่ยโอ้โห คุณตู่คุณมาวินจัดเต็มจริงๆนะคะ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะ